ค่าใช้จ่ายแฝงในการใช้ WordPress เจ็บจริงทุกคนครับ Domain Name แล้วก็ Hosting ตัว Domain Name หรือว่าชื่อเว็บไซต์ ถ้าเราจะจดชื่ออะไรขึ้นมา เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ประมาณ 300 บาทถึง 500 บาทต่อปี สิ่งที่มันจะจุกจิกก็คือเราเนี่ยจะต้องจำไว้ให้ดีว่าเราจด Domain Name เอาไว้ที่ไหน ถึงเวลาเนี่ยเราก็ต้องคอยต่ออายุในที่เหล่านั้นนะ ส่วนของ Hosting นะครับไอตัวเว็บเราเนี่ยมันต้องมีบ้านอยู่ เราก็ต้องไปเช่าเว็บ Hosting ซึ่งค่าใช้จ่ายจะมีเริ่มต้นถูกๆหลักร้อยต่อปี ถ้าคุณจะเช่า hosting ที่มันพึ่งพาหวังผลได้ในการทำธุรกิจเราเนี่ยจะได้ลงสินค้าได้เยอะลงรูปได้เยอะทำบล็อกทำอะไรได้เพื่อให้มันติด SEO เว็บเราเนี่ยมันก็จะได้มีpage speed โหลดเร็วโหลดไวด้วย เวลาเราทำโฆษณาไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นยอดขายได้มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่page speed ตรงเนี้ยเวลาเราเข้าเว็บ hosting ประสิทธิภาพเนี่ยมันก็ต้องเหมาะกับการใช้งานจริงในแง่คนทำธุรกิจที่มีธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยมันควรจะอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บาทต่อปีขึ้นไป ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นราคาที่เพิ่มเติมขึ้นมา ผมแนะนำเทพช็อปนะครับ รวมฟีเจอร์ทุกอย่างเรื่องโดเมน hosting ให้มันอยู่กันที่เดียว เราไม่ต้องเช่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำอยู่ในราคาที่คิดแพ็กเกจเราอยู่แล้วถ้าเทียบกับ WordPress ถูกกว่าแน่นอน มีโค้ดส่วนลดพากร 101 จะได้ส่วนลด 10%ทุกแพ็กเกจทั้งเทพช็อปเทพช็อปโปรแล้วก็เทพ X คลิกดูลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าลองติดต่อเขาดูนะครับ